โอเคก็สวัสดีครับอยู่ผมแอลนะครับแล้ววันนี้ก็จะมาบอกวิธีการทำยังไงนะฮะให้พลังดันไวสุดๆนะครับไวเท่าที่จะไวได้นะครับ <coughs> ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็ดูอันดับผมก่อนนะครับพลังอยู่ที่19นะครับผ่านด่านอยู่58แล้วก็ ความแข็งแกร่งฮีโร่อยู่ที่47แล้วก็ กิลอยู่อันดับ2นะครับ กิลพี่บาสนะ ตอนนี้ก็อยู่อันดับ2นะครับผมโอเคก็มาพูดถึงการที่ทำยังไงให้พลังดันไวๆนะครับอย่างแรกเลยนะครับซื้อช็อกโกแลตนะครับนี่นะครับซื้อช็อกโกแลตนะครับซื้อมันจะมีให้ซื้อฟรี1ครั้งนะครับแล้วก็25เพชรนะครับ2ครั้ง แล้วก็50อีก2ครั้ง ก็รวมตรงนี้ก็คือซื้อทั้งหมด150นะครับ โอเคก็คือฟรี1แล้วก็25 2ครั้งแล้วก็50อีก2ครั้งเป็น150เพชรนะตรงนี้โอเคแล้วก็อันนี้ก็ป่องม่วงอ่ะ30 35จะซื้อก็ได้หรือไม่ซื้อก็ได้นะแต่ผมซื้อนะแล้วก็อันนี้คือต้องซื้ออยู่แล้วนะ1ครั้งเพื่อทำ quest เอาเวลนะ โอเคมาต่อนะครับต่อไปก็คือการใช้คุกกี้ยังไงนะครับใช้คุกกี้ให้เป็นนะครับ1เลยนะครับให้มาดูที่บอสนะครับบอสนี่คือเหมาหมดเลยนะครับ จำเป็นก็คือแรกๆนะครับตั้งแต่เวล1จนถึงเวลประมาณ55หรือ60อ่ะคือเหมาหมดเลยนะครับเหมาให้หมดเลยนะครับเหมาไป เหมาให้หมดก่อนนะครับเอาคุกกี้มาลงตรงบอสก่อนนะครับบอสทาสู้นี่นะครับลงเสร็จปุ๊บมาก็ต่อที่ตัวละครนะครับตัวละครนะครับให้เหมาตรงนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับเป็น พวกใบรับรองนะครับอันนี้มันคือมันเป็นรายวันนะครับคือมันจะหาได้เฉพาะรายวันวันละ3ครั้งนั่นเองมันเป็นด่านนักก้านะครับคือ3ครั้งต่อวันนะเนี่ยต่อด่านเห็นไหม3ครั้งเนี่ยผมเหมาหมดเลยนะเนี่ยเหมาหมดเลยนะเห็นไหมเหมาหมดนะครับเหมาเสร็จปุ๊บแล้วค่อยไปพวกนี้นะครับเพราะพวกนี้มันสามารถดันได้เรื่อยๆนะเนี่ย ผมก็เหมาไว้นะแล้วก็เอาตัวรองด้วยนะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับเนี่ยเหมาอย่างโบลอสปุ๊บอ่ะโบลอสก็เหมาเห็นไหมเนี่ยของด่านโบลอสก็เหมานะครับโอเคก็ประมาณนี้นะ ก็นี่นะครับต่อไปก็ ไปกันต่อนะครับต่อไปก็เรื่องดาวนะครับดาวนี่คืออันนี้คือ นี่นะครับเห็นไหมบางทีตาก็ไม่พอนะครับ บางทีตาพอนะครับแต่ก็ไม่มีชิ้นส่วนนะครับแต่ส่วนใหญ่ตาจะไม่พอเห็นไหมผมถึงให้เหมานะครับด่านท้าสู้บอสนะ นี่นะครับนี่นะครับประมาณนี้ <coughs> โอเคไปกันต่อนะครับพอเราเหมาคุกกี้อะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปนะครับ พอเรามีเหรียญทองนะครับเหรียญทองแนะนำนะครับอย่าเพิ่งใช้กับอันนี้นะครับนี่นะครับศูนย์ฝึกนะครับศูนย์ฝึกนะครับมันบวกพลังยังไม่ค่อยเยอะนะครับนี่นะครับมันบวกพลังยังไม่ค่อยเยอะนะครับให้แนะนำไปที่เฮาส์นะครับผม ไปที่เฮาส์ก่อนนะครับผม นี่นะครับมาที่เฮาส์แล้วก็นี่นะครับกดที่ตู้นะครับส่วนใหญ่นะครับเราจะเหมาก่อนนะเห็นไหมเห็นดาวตัวละครไหมครับส่วนใหญ่จะเป็น1ดาวเห็นไหมครับเนี่ย1ดาวเนี่ยระดับดาวทั้งหมดนะครับ7ไปถึง8นะครับอ่ะเดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันยังไงนะเดี๋ยวผมหาก่อน ก็นี่นะ โอเคไม่พอนะ ขาดไป นะหาก่อน โอ้20,000ไม่พอนะ โอเคไม่เป็นไร เนี่ยนะครับเราก็เหมานะครับทุกด่านนะเห็นไหมของผมเฉลี่ยอย่างละดาวนะ3ดาวเนี่ยเห็นไหมปุ๊บมันก็จะได้พลังเพิ่มเห็นไหมเนี่ยผมเฉลี่ยไป นี่นะผมเฉลี่ยหมดเลยนะ เฉลี่ย แต่ละตัวขึ้น1ดาวทุกตัวนะครับของตู้ figure นะให้แนะนำว่า1ดาวก่อนนะครับแล้วค่อยไปทีละ2ดาว3ดาวทุกตัวนะครับไปเรื่อยๆนะครับเฉลี่ยไปเรื่อยๆนะครับมันจะได้ค่าพลังที่เยอะนะครับเยอะมากๆครับก็ดูอย่างผมนะครับจากเมื่อวานครับอันดับ30กว่าวันนี้ก็ตอนเย็นแล้วนะมันก็มา20แล้วเนี่ย2 ทุ่มแล้วนะนี่ก็หัวค่ำแล้วนะครับคนก็เริ่มดันพลังกันไม่ได้แล้วก็ต้องรอพรุ่งนี้นะเนี่ยจาก top 30นะตอนนี้ผมก็ขึ้นมา20แล้วนะโอเคก็ประมาณนี้ นี่ครับนี่ก็คือการดันพลังนะ แล้วก็อย่าลืมเรื่องการดองด้วยนะครับการดองก็คือ เราต้องเก็บเพชรไว้นะครับเก็บเพชรเก็บโหเก็บตั๋วเก็บให้หมดนะครับแนะนำว่าเก็บให้หมดสิ่งที่สำคัญนะครับตั๋วดำนี่คือสำคัญนะครับแต่ไม่ใช่สำคัญที่สุดนะครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญรองมานะครับเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การ์ดอาวุธนะครับเพราะว่าการ์ดอาวุธเนี่ยกว่าเราจะได้ครบนะครับ กว่าเราจะได้ครบนะครับผม กว่าเราจะได้ครบนะครับ ครบ70ใบเนี่ยประมาณ 7-8 เดือนนะครับ 7-8 เดือนนะครับเพราะว่า1เดือนเราจะซื้อได้แค่2แพ็คต่อเดือนนะครับ ประมาณ เดือนหนึ่งมันมี6ใบนะครับ10เดือนก็60นะครับแต่มันจะมีพวกกิจกรรมด้วยนะครับรวมกันแล้วก็ประมาณ7เดือน8เดือนนะพอเราจะครบนะครับ70ใบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่างที่2ก็คือตัวดำนะครับที่สำคัญน้อยลงมานะครับเพราะว่าตัวดำเนี่ย เราสามารถเก็บได้ประมาณ2เดือนนะครับ2เดือน2เดือนกว่าๆหน่อยๆนะครับ ก็คือทันตัว return แน่อย่างสมมติว่าถ้าเราไม่ทันซุยริวรอบนี้เราทันซุยริวรอบหน้าแล้วก็ทันปูบอมทันโบลอสแน่นอนอะไรเงี้ยครับก็ประมาณนี้นะคร่าวๆเพราะว่าต้นเดือนนะครับวันที่1มันจะมีให้ซื้อนะครับ รวมทั้งหมดอ่ะ40ใบนะครับ และรวมจากกลางเดือนอีกนะครับก็เป็นอีก40ใบโดยประมาณนะจากกิจกรรมเนี่ยที่มันให้แจกนะครับ login 7วันนะครับได้วันละใบ2ใบนะครับเนี่ยนะเนี่ยวันละใบ2ใบนะครับก็รวมแล้วก็ประมาณเดือนหนึ่งก็80นะครับ2เดือนก็160นะครับก็ประมาณนี้260แล้วนะครับ2เดือนก็160นะครับก็คือถ้าไส้2เดือนหรือ3เดือนเนี่ย2เดือนครึ่งนะ2เดือนหน่อยๆนะก็คือได้เลยนะครับได้พวกตัวนี้เลยนะครับโอเคแล้วก็พวกกิจกรรมนี้ก็คือดูแล้วครับดูแลแล้วก็เล่นมันให้ บ่อยที่สุดนะครับแล้วก็เรื่องช็อกโกแลตนะครับอย่าให้มันเต็มนะครับถ้าเต็มเนี่ยพลังเราจะยิ่งห่างเรื่อยๆนะเห็นว่านิดๆหน่อยๆห่างนิดๆหน่อยๆนะครับก็คือแบบยิ่งเราใช้ไปทุกวันนะครับจาก10ช็อกโกแลตนะครับ10วันก็เป็น10ก็เป็น100แล้วนะครับจาก100วันก็เป็น1,000แล้วนะครับช็อกโกแลตก็คืออย่าให้มันเต็มนะครับแนะนำก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมเรื่องการเก็บเหรียญด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกไป เก็บเหรียญตรงนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะเหรียญตรงฝึกศูนย์ฝึกนะครับ แล้วก็เนี่ยเก็บตรงนี้นะครับแล้วก็ทำยังไงถึงจะได้เยอะๆใช่ไหมครับนี่ครับแนะนำว่า ให้ได้เยอะๆก็คือนี่นะครับมาช่วงนี่ครับด่านโบนัสนะให้แนะนำมาหยุดที่ด่านโบนัสนะครับนี่นะครับด่านโบนัสนี่นะครับเข้าไปเนี่ยหยุดที่ด่านโบนัสนะครับ แล้วก็รอพลังของเราเต็มที่นะครับแล้วเราก็ผ่านด่านไปเรื่อยๆจนถึงด่านโบนัสด่านถัดไปนะครับเนี่ยนะครับเนี่ย อ้าวมันเลื่อนไม่ได้ นี่นะให้มันไปถึงด่านโบนัสอย่างนี้นะครับ10 20อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าไปค้างคาอย่างเงี้ยคือมันจะไม่ได้ของเยอะนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับอย่างเงี้ยมันจะได้ของไม่เยอะนะคือแบบถ้าอยู่ตรงด่านเนี่ยได้เยอะกว่าด่าน13อีกนะอันนี้คือเรื่องจริงนะครับอันนี้ไม่ได้โม้เด็ดอันนี้ไม่ได้โม้เลยนะไม่ใช่ว่าผ่านปุ๊บเราจะได้ของเยอะขึ้นไม่ใช่นะครับคือถ้าเราหยุดอยู่อ่ะมันจะได้ของเยอะกว่าเดิมครับผมก็ประมาณนี้นะ โอเคก็เอาไว้เจอกันนะครับใน EP ต่อไปนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับและถ้าอยากรู้เรื่องอะไรหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับแล้วผมจะไปตอบให้และจะทำให้แน่นอนนะครับเพราะว่าผมก็ไม่มีอะไรทำแล้วนะครับโอเคก็บ๊ายบายนะครับไว้เจอกันใหม่ใน L Marshall ครับผมบาย